ครับวันนี้ก็งานวันเกิดน้องแอเรียลนะครับครบ1 ปีแล้วนะครับวันนี้ ป๊าป๊าดิวมาจัดให้นะครับทุกคนแล้วก็ทีมงานทางบริษัทเรานะครับทุกคนว้าย ทำไมมีแต่คนน่ารักล่ะอุ๊ย ทีมดิสนีย์นะครับนี่คือเจ้าของวันเกิดขอคำอวยพรหน่อยครับวันนี้ทุกคน ขอคำอวยพรหน่อยครับครบ1 ปีแล้ว วันนี้ทุกคนดีวันนี้แบบแต่งตัวมาเร็ว น่ารักมากนะครับสวัสดีทุกคนนะครับทุกคน มาชิงรางวัลเหรอครับ <laughs> พี่อินอุ้ยวันนี้พี่อินแต่งเป็นราพันเซล เดี๋ยวบรรยากาศในงานก่อนทุกคนนี่เอาพี่เหมยเหรอ อ้าวโห วันนี้ต้องได้รางวัลใช่ไหมครับ อันนี้ทีมไหนครับ <laughs> โอ้ my god อ๋ออันนี้เป็นราชา อันนี้ราชาน้องเปอร์ครับทุกคน รู้วันนี้แบบ บรรยากาศการจัดงานนะครับวันนี้วันที่ 11ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อุ้ยน้องนิวหล่อนะวันนี้ น้องนีน่าเป็นอะไรคะ แอเรียลนะครับอันนี้ล่ะคะ กับคนแคร์ทั้ง7 <laughs> ทุกคนนี่ครับก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับ นี่วิคนนี้สวยนะ
ซินเดอเรลล่าค่ะ
แต่คนนี้คือเจ้าหญิงที่แท้ทรู โอ้ย วันนี้เตรียมรางวัลมาเต็มกระเป๋าเลยอ่ะ ทุกคนคิดว่าใครจะได้รางวัล
ต้องข้อมูลแน่ๆเลย
อันนี้แต่ง ทุกคนหลายคนไม่รู้นะครับว่า คนนี้เป็นพี่สาวพี่อินนะครับพี่สาวพี่อินนะครับอยู่เบื้องหลัง แต่ว่าคนนี้ทุกคนอวยพรให้เขาหน่อยเนี่ย คนนี้ Happy birthday to you Happy birthday to you โอ้โห ขอคำอวยพรหน่อยครับทุกคนขอคำอวยพรหน่อยนะคะ ยิ้มเลยค่ะ ยิ้มนางสวัสดีค่ะยัง <laughs> อย่าอาย นี่ครับวันนี้มีม้ามีป่ามาด้วยนะครับ ป๋าวันนี้วันเกิดหลานอวยพรให้หลานหน่อยครับ ขอให้ <laughs> วิมีแม่หมดด้วย มีแม่หมดด้วย วันนี้มาเร็ววันนี้มาเร็ว นี่ครับทุกคนบรรยากาศในงานของวันเกิดแอเรียลนะครับ วันนี้ก็จัดให้ ลูกสาวน่ารักน่ารักนะครับ พี่อิน ถ่ายให้น้องหน่อย นี่
น่ารักมาก
birthday นะครับ birthday วันเกิดนะครับวันเกิดลูกสาววันนี้ดิวขอคำอวยพรหน่อยนะคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับกดแชร์ให้น้องดิวหน่อยนะครับกดแชร์ให้น้องดิวหน่อยนะครับทุกคน บรรยากาศน่ารักนะครับครบ1ปีเต็มนะครับของน้องแอเรียลนะครับวันนี้ก็ไม่ใช่แค่วันเกิดน้องแอเรียลนะครับเป็นวันเกิดของป๋าด้วยนะครับก็คือ วันเกิดของพ่อพี่อินด้วยนะครับก็เลยจัดรวมกันน่ารักน่ารักนะครับส่วนคุณแม่แอเรียลก็คนนี้ครับ
ใช่ครับ นี่เลย
วันนี้มาเร็วนะวันนี้มาเร็ว วันนี้เขาแต่งตัวสวยนะครับ
กลายเป็นว่าเรามาช้าสุด
วันนี้เราแบบน่ารักน่ารัก ไหน ไหนเจ้าของวันเกิดอ่ะเจ้าของวันเกิดไปถ่ายรูปก่อน ล็อกอยู่ไหมครับ ล็อกไหม
ไม่ไปน้องไม่ไป
โอเค stand up โอเค ไปตรงโน้นไปตรงโน้นไปถ่ายรูป
อ่ะไป
เอาโบใหญ่เอาใส่ให้ปลาดิวด้วยใส่ให้ปลาดิวด้วย โอเค ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับอวยพรวันเกิดให้แอเรียลด้วยนะครับ1 ปีเต็มแล้ว
เย้
จริงๆเขาเกิดวันที่13ทุกคนแต่ว่าวันนี้วันที่
วันที่11
11ก็เลยแบบว่าจัดรวมนะครับจัดรวมเพราะว่าเป็นวันเกิดพ่อพี่อินด้วยนะครับก็เลยแบบรวมกันน่ารักน่ารักกับทีมงานเห็นไหมครับ นี่เลยแต่วันนี้นะครับสปอนเซอร์คือพี่เหมยคร
เยั
บ้
<laughs> เออ
ค่าจัดงานวันนี้นะครับก็แม่บ้านเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมดนะครับพี่ดิวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทุกคน
น่ารักมาก ครับผม
หาเช้ากินค่ำอย่างพี่ดิวนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แอเรียลด้วยนะ
เย
เย้
้
ไหนไหน ไหน นี่หรอนี่หรอบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยค่ะบ๊ายบายคิด คิด คิด บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเย้ขอบคุณครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศงานให้ดูนะครับผม เจอกัน โอ้ my god เอเลียวเอเลียว ตายแล้ว อันนี้เป็นเจ้าหญิงอะไรครับ ว้าวเย้เลียวโอ้ยเอาพี่ให้หน่อย ให้หน่อยครับ โอ้โห วันนี้นะครับทุกคนธีมดิสนีย์วันนี้ใครจะได้รางวัลทุกคน
เอ
เดี๋ยวเราจะมีการประกวดแล้วก็มีรางวัลให้ด้วย
อดู
สวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับ
อ้าว น้องกลัว
จุ๊บน้องจุ๊บน้อง จุ๊บยิบยิบ
จู
เอาใหม่เอาใหม่เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวอย่างนี้ค่ะ ยิบ จุ๊บ
เออ ชอบเหรอน้องชอบ
โอ้โห อันนี้ใครอะนะหรอ
น้องนะ
ฮะ เฮ้ยน้องนะเอาทุกงานเลยอ่ะ
เออ
ตายแล้ว ตายแล้ว
อุ้ยคือเพิ่นว่าคือ
เออ น้องเลี้ยวระวังโดนขโมยเสียง
ไหน ชอบเฮ้ยเจ้าของวันเกิดชอบทุกคน
เออ
มันนั่งไม่ได้มันต้องยืน น้องชอบอะไรลูก
เอาปลาหมึกอุ้ม โอ้โห
ชอบเหรอคะอ๋อชอบนี่เหรออ๋อชอบนี่
เวอร์มาก เวอร์มากทุกคน
ลงมาอีกแล้ว
โอ้โห มาอีกแล้วทุกคน เลือกไม่ถูกแล้วตอนนี้ตังออกเยอะแน่วันนี้มาอีกแล้วครับเอาน้องเฮงก็มาเย้ มอแมนตอนนี้เฮ็ดบาปอันเฮ็ดบาปพี่ดิวค่ะกสิมาเอารางวัลค่ะโพดเดี๋ยวพี่น้องอันนี้น้องเฮงครับวันนี้เป็นเจ้าชาย มางานวันเกิดน้องแอเรียลนะครับวันที่11นี้นะครับทุกคน มาเลือกไม่ถูกเลยนะวันนี้ตังเราออกหมดเยอะเลยนะ วันนี้ตังเราออกหมดเยอะนะ โอ้โหบรรยากาศในงานครับทุกคน แล้วก็น้องๆนะครับน่ารักมาก วันนี้เวลาดีครับทุกคน ฝากอวยพรวันเกิดด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากอวยพรวันเกิดด้วยนะครับทุกคน โอ้โหบรรยากาศในงาน อบอุ่นนะครับ เป็นงานเลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับนี่แอเรียลชอบ
อะไร
เรียวชอบเหรอคะ โอ้โห เดี๋ยวต้องให้ นี่ อันนี้พี่ดิวต้องขอแบบเดี๋ยวบอกฝ่ายจัดการเงินก่อนนะครับต้องบอกเปอร์ก่อนเนาะว่างานเนี้ยที่เราจัดได้เพราะว่าเราหารกันทั้งหมด
หารกันค่ะทุกคนหารกันไม่มีใครออก
<laughs> ใช่
ใช่
ไม่มีใครเปย์ใครนะครับก็คือหารกันแชร์กันค่าข้าวค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เพราะเรายังหาตังค์จ่ายดอกรายวันอยู่
<laughs> เนาะ
ใช
เอาแบบน่ารักน่ารักนะครับหารกันมีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นนะครับทุกคนสุขสันต์วันเกิดลูกสาวนะครับ
่
happy มีความสุขนะครับ นี่แม่จุ๊บคิดหน่อยคิดหน่อย จุ๊บ